สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ เป็นเช่นเคยนะครับเนาะ ก็สวัสดีวันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ วันนี้นะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเนี่ยนะครับ เป็นพิมพ์เรือบรื๋อนะเป็นนี่นะครับเนาะเขาเรียกว่าพิมพ์เรือบรื๋อนะครับเนาะเป็นพระกุนะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็มีนะครับตามประวัติก็มีทั้ง บรรจุกุนะครับแล้วก็ไม่ได้บรรจุกุนะครับเนี่ย จะเป็นปิดตาพิมพ์อย่างนี้นะนะครับแล้วก็มีลงรักกับไม่ลงรักนะครับแล้วก็หลังจะเป็นยันนะครับ จะเป็นยันอย่างนี้นะเป็นพี่ๆนะครับเนาะ นี่นะครับดูดูดูเพื่อนพี่ดูเนื้อหานะครับเนี่ยนะครับ เนื้อหาที่ข้างในนะครับเนี่ยนะครับดูความเก่านะครับ เนื้อท่านจะออกเป็นขาวๆนะครับนะนี่นะครับขาวๆไข่ๆนะครับเนี่ยดูก่อนนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับเนาะก็ก่อนจะไปชมไปส่องกันก็ดูแนวทางการเล่นหานะพี่นะครับเนาะ ชมแนวทางการเล่นหาเสร็จแล้วก็ จะมาเล่าให้ฟังประวัติคร่าวๆนะครับเนาะก็อ่ะทั่วๆไปนะครับวันนี้นะครับ นะครับนะปิดตาวัดสะพานสูงนะครับเห็นไหมครับก็มีลงรักนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะลงรักแล้วก็ลงหนังสือ ในหนังสือเล่นหาชัดเจนนะครับเนาะเว็บพระต่างๆก็เล่นหาชัดเจนนะครับเนาะ วีพระถาประจันนะครับเนาะเว็บยุงเว็บยูอะไรก็มีหมดนะครับเนาะ นะครับ เห็นไหมครับพระพันทิพย์อะไรต่างๆนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับเนาะอยู่เว็บยูนะครับ วีพาจีพาเว็บจีอะไรอย่างนี้ก็มีต่างๆนะพี่นะครับเนาะก็เล่นหา ทั่วไปนะครับเนาะมีทั้งลงหนังสือหนังสือไหมครับนะครับนะมีลงมีไม่ลงรักกับลงรักนะครับเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ผมจะมาเล่าประวัติคร่าวๆก่อนนะพี่นะก่อนที่จะไป ลงกล้องส่องกันนะครับตาม สไตล์ที่เราชมพระส่องพระด้วยกันนะครับเนาะ ก็นะครับเนาะ ก่อนอื่นนะครับขอคุยสักนิดนึงนะครับขอแทรกนิดนึงนะครับเนาะ ก็มีเพื่อนๆพี่นะครับเนาะหลายๆท่านนั่นแหละนะครับที่ทักมาถามว่านะครับ พระอันนี้ใช่หลวงพ่อนี้ไหมนะครับอันนี้ใช่หลวงพ่อนี้ไหมอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆนะครับเนาะ นะครับคือผมตอบพระนะครับผมพยายามจะเลี่ยงคำว่าเก๊แท้นะนะครับเพราะผมไม่อยากมีปัญหากับคนขายพระ ที่ขายมาให้เพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ผมตอบเก๊แท้ผมก็มีปัญหาเขานะครับเนาะก็คือเนื้อไม่ได้กินกระดูกมาแขวนคอผมไม่นิยมนะครับเนาะ ผมก็แค่จะบอกว่าพิมพ์ใช่นะครับพิมพ์ไม่ใช่นะครับ ผมดูอย่างนี้แต่ไปถามคนอื่นต่อนะนะครับไปถามได้หลายคนดูนะครับนะผมดู ผมดูมีอะไรก็ว่าไปนะครับแต่จะเลี่ยงคำว่าเก๊แท้นะครับเนาะ แล้วตอนนี้เพื่อนๆพี่นะครับก็จะมีพวกบางทีก็เป็นเครื่องรางนะครับเขาถามว่าใช่หลวงพ่อนี่ไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็บอกว่า คือมันมันเลี่ยงคำว่าเก๊แท้นะครับผมดูว่าผมผมมองผมไม่ใช่นะครับผมดูไม่ใช่นะครับผมพูดประมาณนี้นะครับเนาะ ก็นะครับ ก็อ่านแล้วนะครับ เฮ้ยคนนั้นคนนี้บอกว่าใช่นะครับคนนั้นเขาบอกว่าใช่สร้างปีนั้นปีนี้นะครับประวัติมาเลยมันไม่นะ เออนะครับ ถ้าคุณมาถามผมแล้วคุณไม่เชื่อผมคุณอย่ามาถามมันไม่มีนะครับคุณก็เชื่อเขาคุณก็อยู่กับคุณก็ฟังเขาเลยไม่มีนะครับก็ใช้ไปเลยไม่ต้องมาถามผมหรอกนะครับเนาะ เหมือนเราเรียนหนังสือนะครับเราเชื่อมั่นสถาบันไหนเราก็ไปเรียนสถาบันนั้นนะครับนะครับคุณไม่ต้องมาถามหรอกถ้าคุณรู้คุณมีคำตอบในใจอยู่แล้วอย่ามาถามนะครับไม่มีนะ ผมบอกตลอดผมดูพระผมดูจากพระนะครับผมไม่ฟังนิยายนิทานนะครับคนอื่นว่ายังไงผมไม่รู้ผมดูพระนะครับ นะครับ ถ้าเครื่องรางนะครับลองเอามาขายผมนะครับผมก็ดูที่พระนะครับไม่ต้องมาเล่านิยายนิทานหรอกนะครับปู่ย่าตายายทวดเทิดอะไรเงี้ยผมไม่ฟังนะครับผมดูแค่ของ นะครับ อันนั้นก็คือผมดูของชอบแล้วนะครับผมสมมุติผมดูของชอบแล้วนะครับอันนั้นเป็นประวัตินะครับก็ฟังได้นะครับแต่หลักๆก็ต้องดูที่ของนะครับ นะครับแต่ถ้าของมันไปไม่ได้นะครับของมันไปไม่ได้จะฟังประวัติทำไมนะครับเนี่ยอ่ะ หลวงพ่อเงินนะ สองสี่ห้าหกนะสองสี่หกศูนย์นะนะครับเนี่ยทวดได้มาตอนไปลบนะอย่างมันไปได้ไหมล่ะไม่เนี่ยดูดูเนื้อหามันไปได้ไหมล่ะจะฟังเพื่ออะไรล่ะ ถูกไหมครับ เออแต่ถ้าเนื้อหาไปได้อะ ถูกไหมครับอ่ะอันนี้อ่ะ เนื้อหาอย่างนี้แล้วกันนะ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับเนื้อหาไปได้นะครับอ่ะอยากพูดอะไรก็พูดไปสินะครับเราก็ฟังเพลินๆไปนะครับประกอบการส่องพระนะครับถูกไหมครับ เออนะครับมันก็หลักมันก็ง่ายๆแค่นี้เองนะนะครับผมอย่างนี้แหละนะครับเนาะเราสู่กันฟังนะครับเนาะ ก็มาเพื่อนพี่นะประวัตินะครับเนาะ นะครับ ก็บางคนก็ไม่รู้เขาเล่นผมก็ไม่รู้เขาเล่นพระเพื่ออะไรนะบางทีนะครับเนาะบางทีแบบ เหมือนเขาบางทีเก๊แท้ก็ดูไม่เป็นนะบางทีนะส่งภาพมาอย่างนั้นแหละนะครับแล้วก็พี่ให้เท่าไหร่พี่ให้เท่าไหร่ เออถ้าอยากได้เงินผมว่าคุณไปทำอาชีพอื่นดีกว่าไหมอ่ะคุณไป อะไรที่มันเห็นตังนะครับในวงการพระมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเพื่อนพี่นะผมบอกตรงๆนะครับนะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับที่ว่าพี่ให้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับเนาะถ้าคุณไปอย่างนี้คุณก็โดนเขาตลอดนั่นแหละไม่มีนะครับนะ นะครับถ้าคุณดูพระเป็นเก๊แท้นะครับนะ ราคงราคามันมาเองแหละไม่มีนะครับเนาะ นะครับมันก็แค่นั้นเองนะนะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครผมผมเตือนนะครับผมผมเตือนนะนะครับผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับ ก็มานะเพื่อพับเพื่อนพี่นะครับประวัตินะครับเนาะ อันนี้เป็นพระกุนะครับชุดเรือบรื๋อนะครับเนาะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเนาะ ก็นะครับ พระชุดนี้นะครับเนาะแตกกุ ออกมาเมื่อปีนะครับสองห้าสามสี่นะครับมีทั้งมีทั้งพิมพ์ปิดตานะครับนะแล้วก็พิมพ์ชะลูดพิมพ์ตะภาพนะครับและพระเนื้อผง ร่วมกุอย่างน้อยเจ็ดพิมพ์นะครับนะที่ ที่แตกกุออกมานะครับจากข้อมูลหลายๆแหล่งนะครับนะ แล้วก็นะครับและประสบการณ์ในปัจจุบันทำให้คนสนใจมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับเนาะ นะครับ ก็พระพิมพ์นี้นะเพื่อนๆนะครับเนาะเดี๋ยวนะ พระพิมพ์นี้นะครับ บรรจุกุเมื่อปี ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่สองสี่สี่ศูนย์นะเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับ สองสี่สี่ศูนย์นะครับเนาะบรรจุกุ เมื่อปีสองสี่สี่ศูนย์นะครับเนาะ แต่นะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนะท่านมรณภาพไปปีสองสี่สามเก้านะครับฟังดีๆนะครับนะ สองสี่สามเก้านะครับแต่พระยุคนี้นะครับบรรจุกุสองสี่สี่ศูนย์นะครับเนาะ นะครับคนบรรจุกุก็เลยเป็นหลวงปู่กินนะครับเนาะซึ่งขณะนั้นหลวงปู่กินท่านอายุเพียงสามสิบพรรษานะครับเนาะ ก็คือเขาก็ คือตามประวัตินะครับเขาก็คิดว่า พระรุ่นนี้ต้องเสกมาโดยหลวงปู่เอี่ยมแน่นอนนะครับเนาะแล้วหลวงปู่กินท่านเอามาบรรจุกุไว้นะครับเนาะ นะครับผงก็จะเป็นผงโสรสนะครับผงปิตาท่านนะครับเนาะแล้วพระแตกกุออกมาเมื่อประมาณปีสองสองห้าสามสี่นะครับเนาะ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็ เนื้อพระนะครับเนาะ เนื้อหาเนื้อพระนะครับเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับผสมผมผงผสมผงพุทธคุณนะครับเนาะ นี่นะครับ และมีและมีพระบางองค์นะครับที่มีผสมน้ำมันมากนะครับจนเนื้อแก่ผงน้ำมันนะครับ นี่นะครับอันนี้คือเนื้อหาโซน ไอ้ ที่เขากล่าวถึงเนื้อพระนะครับดูไหมครับนะดูดูเดี๋ยวเราส่งลงกล้องส่องอีกทีนะครับเห็นไหมครับ ไข่นะครับเนาะมีความเก่านะครับนะมา ลงกล้องส่องกันนะครับ อันนี้ก็ประวัติไปแล้วนะพี่นะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ลงกล้องส่องนะครับอึ๊บ ก็ดูลักก่อนนะพี่นะลักนะครับอย่างที่บอกนะครับดาลักเก่าก็จะออกมันๆนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับถ้าเพื่อนพี่เพื่อนพี่ดูนะครับลักมีความเก่านะครับ ลักมีความเก่านะครับมีการเซตตัวนะครับนะครับ นะครับ ดูไขเนื้อในนะพี่นะดูดีๆนะครับนะ ไขเนื้อในนะครับเนื้อในก็มีความเก่านะครับทะลุลักออกมาเห็นไหมครับ นะครับ ลักใหม่นะครับบางคนถ้าคิดภาพไม่ออก จะหาลักใหม่ดูได้ที่ไหนที่แบบแท้ๆนะครับดูเบี้ยแก้หลวงปู่เจือนะครับนะ นะครับอันนั้นนะวันนะลักใหม่แต่แท้นะพี่นะลักใหม่มันไม่ใช่ว่าจะเก๊หมดนะนะครับลักใหม่แท้นะครับนะ นะครับ นี่ดูนะครับเนาะดูเนื้อไขนะครับเนาะดูลักนะครับนะลักเก่ามีการเซตตัวนะครับนะอันนี้ลักเก่านะครับนะครับ ลักจะออกมันๆนะพี่นะแล้วดูเนื้อในนะครับนะครับ ดูคราบไขของเนื้อในนะครับเนี่ยดูนะครับนี่ แล้วก็ดูด้านหลังนะครับ ดูธรรมชาติเขาดีนะเพื่อนพี่นะดูดูดูเพื่อนพี่ดูนะครับเนาะนะครับ เพราะการจุ่มนะครับเนาะอันนี้จุ่มรักนะครับการจุ่มรักนะครับดูดูคาบอันนี้นะนะครับ ดูคาบนี้นะ จุ่มรักแล้ววางไว้ไงเพื่อนพี่นะครับนะครับจุ่มเสร็จนะครับ นี่นะครับจุ่มเสร็จแล้ววางหงายไว้อย่างเงี้ยเพื่อนพี่นะนะครับ รักมันก็เลยมากองอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับนะครับเห็นไหมครับ มันก็เลยกองเป็นฐานนี่ครับมันไหลลงไงเพื่อนพี่นะครับรักมันก็คือของเหลวนะนะครับดูนะครับนะ ดูนะครับนะแตกๆเป็นคล้ายๆงาช้างเลยนะครับนะครับ นี่นะครับดูนะครับนะเห็นไหมครับ เขาหงายไว้ไงครับเนาะรักมันก็ค่อยๆเยิ้ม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 นะครับเหมือน เหมือนเรากินน้ำแข็งใสนะนะครับที่เทน้ำเฮบูบอยนะครับมันก็เยิ้ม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 ลงข้างล่างนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับเนาะที่ การสร้างนะครับเนาะแล้วก็ดูเนื้อในนะพี่นะดูเนื้อในนะครับ เห็นไหมครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับที่อ่านให้ฟังนะครับ เนื้อผงนะครับผสมปูนเปลือกหอยแล้วก็แก่น้ำมันนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับคล้ายๆในแก่น้ำมันเห็นไหมครับน้ำมันตั้งอิวนะครับนะ ครับ รักอันนี้รักเก่านะครับ นี่นะครับ ก็นะครับพูดกันตรงๆนะครับเนาะพระแตกกุมาเพื่อปีสองห้าสามสี่นะครับที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับเนาะ มันเป็นวงการพระล่ะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะพระแตกกุมาแรกๆนะครับคนมันไม่ค่อยยอมรับนะครับ มันก็นานมามันก็มีลงหนังสือมาแล้วก็มีประสบการณ์มาอะไรเรื่อยๆนะครับในเว็บต่างๆก็ถึงยอมรับนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ คือไม่ต้องแปลกใจนะครับนะที่ บางทีบางคนไม่รู้จักนะครับมันธรรมดานะครับเพื่อนๆนะครับ ดูตรงนี้ชอบจังนะครับนะการปิ้นการเป็นไขของเนื้อในนะครับเนาะนะครับรักเก่าก็หุ้มไว้นะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับเนาะ นี่ครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพิมพ์เรือบรื๋อท่านนะนะครับ พิมพ์เรือบรื๋อนะครับบางคนเขาเรียกเรือบรื๋อเรือบรื๋อบางคนอาจจะงงนะครับเขา เขาว่าเนี่ยเพื่อนๆนะเขาว่าหัวเหมือนเรือบรื๋อนะเพื่อนๆนะครับบางคนก็ว่าพิมพ์หัวเรือบรื๋อนะครับชื่อเต็มๆเขานะครับนะเห็นไหมครับเหมือนเหมือนหัวเหมือนเหมือนหัวเรือนะเพื่อนๆนะ เขาก็เปรียบเทียบไปประมาณนั้นนะเพื่อนๆนะเขาเลยเรียกว่าเรือบือเรือบือนะเพื่อนๆนะ นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเนาะที่แวะ เข้ามารับชมกันนะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ช่องให้ผมก็ด้วยนะครับเนาะไว้ เอาไว้ชมพระสองพระด้วยกันนะครับเนาะเวลาว่างๆนะครับเนาะหาความรู้เพิ่มด้วยกันนะครับ นะครับจะได้มีประโยชน์นะครับเนาะเวลาเล่นพระนะครับ